มาเริ่มกันที่หน้าสดอีกแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะแต่งหน้านะคะ สิ่งที่สำคัญในลุคนี้นั่นก็คือการเลือกรองพื้นนั่นเอง คือนัตตี้ไม่อยากที่จะให้ลงแบบว่าหนาหรือว่าหนักหน้าจะเกินไป อยากที่จะให้เป็นลุคที่แบบว่าโชว์ผิวนะคะ เนื่องด้วยผิวของดีเจโซดาค่อนข้างที่จะแบบว่าขาวออร่านะคะ ดีมากๆเลยนัตตี้เลยเลือกใช้เป็นตัวนี้นะคะ เป็น Daily Aura นะคะของ SONIYA นะ เห็นหน้าตาของหลอดตัวนี้หลายคนอาจจะเคยแบบว่าเห็นว่า เอ๊ะ เคยเห็นที่ไหนนะคะ คือตัวนี้เนี่ยก่อนที่เขาจะมาเป็นของ SONIYA ตอนนั้นเขาเป็นแบรนด์ที่ชื่อว่า Christian Ellis นะคะ ถ้าไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่า แต่ว่าตอนนั้นนัตตี้เคยใช้ด้วยเคยซื้อมาใช้นะคะ แล้วก็ช่วงนั้นเขาขายดีมากๆเลยก็หายไปพักหนึ่ง นัตตี้ก็นึกว่าเขาแบบว่าเลิกผลิตไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขามาเป็นภายใต้แบรนด์ SONIYA นะคะ แล้วก็เป็นแพ็กเกจที่เหมือนเดิมเลยนะคะ ซึ่งทำไมถึงเลือกรองพื้นตัวนี้ คือรองพื้นตัวนี้เนี่ยสามารถทาตัวเดียว แล้วก็มันจะเหมือนผิวของเราใสจริงๆเลย เหมือนผิวจริงๆของเรานะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องลงแป้งตามก็ได้ เพราะฉะนั้นทาตัวเดียวนี่คือแบบจบเลยนะคะ ทั้ง มีสารกันแดดด้วย SPF 40 นะคะ เป็น Makeup Base เป็น Foundation ด้วยนะคะ เดี๋ยวนัตตี้จะทาให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะ ว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ แล้วก็สีที่นัตตี้ใช้ตัวนี้จะเป็นสีสำหรับคนผิวขาวนะคะ สี 01 Ivory นั่นเอง เดี๋ยวทาครึ่งหน้าให้ดูก่อนเนาะ ส่วนเนื้อครีมของเขาก็จะเป็นแบบคล้ายๆแบบเนื้อมูสนะคะ จะไม่มันนะคะ แล้วก็ไม่หนักหน้าด้วยเบาๆสบายๆนะคะ แตะนิดเดียวนี่คือแบบสีของเขาจะเป็นโทนแบบเหลืองๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเหมาะกับสีของคนไทย เพราะว่าเป็นสีแนวแบบว่า undertone นั่นเองครึ่งหน้าก่อนนะคะ ครึ่งทางนี้นะ เห็นหลอดนิดเดียวนี่ใช้ได้นานนะคะนัตตี้เคยซื้อมาใช้ตอนนั้นอะ 2-3 เดือนเลยทีเดียวเชียวนะคะ เท่านี้แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยนะคะ เกลี่ยง่ายมากๆ ทาเสร็จแล้วครึ่งหน้านะคะ ทาครึ่งนี้จะเห็นว่าผิวดูสว่างดูใสขึ้นมา แล้วก็ดูแบบว่าเหมือนเป็นผิวของเราจริงๆนะคะนี่ แล้วคือไม่จำเป็นต้องทาแป้งซ้ำได้คือแต่งหน้าได้เลย เพราะว่ามันไม่มีความรู้สึกแบบมันใดๆทั้งสิ้นนะคะ จะเห็นว่ามันเหมือนผิวจริงๆของเราเลย ชอบมาก เดี๋ยวทาอีกครึ่งหนึ่งแล้วกันนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยคุณสมบัติพิเศษของเขาอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือถ้ายิ่งแบบว่าเจอแสงแดดอะไรเงี้ยยิ่งจะทำให้แบบออร่านะคะปกปิดได้ระดับหนึ่งแต่ไม่ได้ปกปิดที่แบบว่าดูหนาจนเกินไป ถ้าจุดไหนที่อยากปกปิดเป็นพิเศษแล้วก็สามารถที่จะย้ำจุดนั้นได้ ตัวนี้เท่าที่นัตตี้ลองนะคะ สีเขาจะไม่ drop ลงนะ ถ้าแบบว่าแต่งหน้าตั้งแต่เช้านะคะ ช่วงบ่ายจะหน้าเรายิ่งแบบมัน หรือว่าหน้าเรายิ่งมีเหงื่อออกเนี่ยมันยิ่งจะแบบดูใสขึ้นนะคะ ไปจะมาลงสีแก้มนะคะนัตตี้จะใช้เป็นครีม blush นะคะ จะได้ดูแบบเป็นธรรมชาตินะคะ ใช้สีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆแตะที่แก้มเบาๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆกรีด ก็ที่ปลายจมูกด้วยนิดนึง จะได้ดูแบบว่า สุขภาพดี ต่อไปนะคะนัตตี้ใช้คอนซีลเลอร์ที่มีสีเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะในการ line สันจมูกนะคะแต่ว่าจะใช้นิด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 เดียวก็พอนะคะ พอให้มันแบบว่าดูมีมิติเนาะ แล้วก็กรอบหน้าด้วยนิดนึงนะคะเพราะดีเจโซดาหน้าเล็กนะคะอันนี้จะเป็น palette ของ Super Moms ต่อไปจะลงแป้งฝุ่นแต่ว่าจะลงเฉพาะบริเวณดวงตานะคะเพราะว่านัตตี้เป็นคนที่แบบว่าหนังตาค่อนข้างที่จะแบบมันๆนิดนึงก็เลยต้องลงแป้งฝุ่นนะคะแต่ว่าจะลงเฉพาะ ดวงตาเท่านั้นนะคะนิดนึงแป้งฝุ่นของ Laura Mercier ค่ะส่วนเรื่องของคิ้วนะคะนัตตี้ไม่เขียนคิ้วเพราะว่านัตตี้มีเยอะอยู่แล้วแต่สำหรับใครที่จะเขียนก็สามารถเขียนได้นะคะแต่ว่าก็จะเป็นแบบว่าคิ้วตรงๆที่เป็นออกแนวเกาหลีนะคะแล้วก็นัตตี้เนี่ยสำหรับนัตตี้จะใช้เป็นมาสคาร่าปัดคิ้วแค่นั้นเองนะจ๊ะ แต่งตากันนะคะใช้เป็น palette ของ Catrice นะคะตัวนี้นัตตี้จะใช้เป็นสีอ่อนสุดนี้ก่อนนะคะลงให้ทั่วบริเวณเปลือกตาค่ะ ต่อไปนัตตี้จะใช้สีนี้นะคะลงบริเวณชั้นตานะคะ สุดท้ายคือสีน้ำตาลเข้มสุดตรงนี้นะคะจะใช้เป็นแปรงหัวฟองน้ำนะคะจะเน้นที่บริเวณหางตาเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็ด้านล่างด้วยนะคะแบบนี้ค่ะ เพราะว่าดีเจโซดาเขามีรูปแบบดวงตาที่แบบว่ากลมโตแล้วก็เรียวยาวนะคะเราเลยต้องเขียนอายแชโดว์ให้มันมีหางออกมาแบบนี้นะคะแล้วก็รวมไปถึงด้านล่างด้วย ไปนะคะดีเจโซดาเขามีใต้ตาที่แบบว่าเป็นเหมือนถุงใต้ตานะคะนัตตี้จะเลยใช้จะเป็นไฮไลท์นะคะของ Catrice ตัวนี้นะคะจะเป็นไฮไลท์ที่เป็นดินสอแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเขียนบริเวณใต้ตาด้านล่างเลยนะคะ พอเขียนเสร็จแล้วเราก็ใช้นิ้วเกลี่ยๆนะคะ บอกเทคนิคการสร้างถุงใต้ตานิดนึงนะคะเราใช้อายแชโดว์ที่มีสีแบบเข้มๆนิดหน่อยนะคะเราจะมาใช้แปรงนะคะลงบริเวณใต้ตาทำให้เกิดเป็นถุงใต้ตาขึ้นมาด้วยการแรงเงานั่นเองนะคะวิธีการทำก็คือทำตาเนี่ย มันจะเห็นเป็นรอยขึ้นมานะคะแล้วก็ใช้แปรงเนี่ยลงเบาๆ ตรงนี้นะคะไม่ต้องเยอะนะคะจะดูแบบว่าถุงใต้ตาเยอะเกินไปแม่ ไปการกรีด liner นะคะนัตตี้ใช้เป็น gel liner ของ Music Flower นะคะใช้เป็นสีดำนะคะไม่ถึงใช้เป็น gel liner เพราะว่ามันสามารถที่จะทำให้มันเป็นฟุ้งๆได้นะคะ ส่วนการกรีดอายไลเนอร์นะคะจะเน้นไปที่บริเวณหางตามากกว่าบริเวณหัวตานะคะจะเน้นให้เป็นเรียวยาวเหมือนกับการที่เราทาอายแชโดว์เลยเน้นเป็นแบบตัว V แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้แปรงนะคะเกลี่ยให้มันแบบฟุ้งๆหน่อยนะคะ ต่อไปก็ดัดขนตาแล้วก็ปัดมัสคาร่าได้เลยจ้ะ มัสคาร่าสีดำของ Maybelline Locket Volume นะคะ แล้วก็ปัดขนตาล่างด้วยนะเติมไฮไลท์บริเวณผิวหน้านิดนึงนะคะด้วย เป็นปากกาไฮไลท์เหมือนที่เราไฮไลท์ใต้ตาเลยนะคะก็จะทาบริเวณสันจมูกนะคะ ตรงนี้ตรงคางแล้วก็ตรงแก้ม แล้วก็เกลี่ยเบาๆ ขั้นตอนสุดท้ายคือการทาปากนะคะนัตตี้จะเลือกใช้เป็น2สีก็คือจะเป็นสีออกเข้มๆสีแดงชมพูเข้มแบบนี้แล้วก็สีออกโนดๆนะคะจะใช้สีนี้ทาด้านในริมฝีปากแล้วก็สีนี้ทาด้านนอกค่ะ เครยอนจาก Beauty Buffet ค่ะหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำผมกันดีกว่านะจ๊ะอย่างที่รู้กันว่าดีเจโซดาเขาผมสั้นมากๆเลยนะคะแต่ว่านัตตี้ผมยาวไม่เป็นไรเราสามารถทำได้นะคะก่อนอื่นเรามาแบ่งผมก่อนเขาจะแบ่งเป็นแบบแสกข้างเฉียงๆเนี่ยที่นัตตี้สังเกตนะเฉียงๆแบบนี้นะคะ พอแบ่งผมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราแบ่งผมเป็นสองฝั่งนะคะ พอแบ่งสองฝั่งเสร็จแล้วเนี่ยเราจะถักเปียหลวมๆแล้วก็ใช้หนังยางนะคะรัดเราก็จะได้เป็นเปียสองข้างแบบนี้แล้วก็เราจะทำการม้วนขึ้นมานะคะแล้วก็ใช้กิ๊บดำติดซ่อนเข้าไปข้างในเพราะผมเขาสั้นมากเลยอะ ข้างนี้ได้ผมสั้นละเดี๋ยวทำอีกข้างหนึ่ง ติดไปมั่วๆเดี๋ยวค่อยจัดเอานี่ได้ผมสั้นแล้ว พอเราทำผมสั้นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะคือดีเจโซดาเขาจะเหน็บหูข้างหนึ่งด้วยข้างนี้นะคะเขาจะเหน็บแบบนี้นะแล้วก็เขาจะปล่อยผมตรงนี้ไว้นะคะแค่นี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคือหวังว่าทุกคนคงจะชอบแล้วก็นำเทคนิคไปปรับใช้กับการแต่งหน้าได้นะคะ finish look เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ผิวดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยชอบรองพื้นตัวนี้นะคะอยากจะแนะนำทุกคนด้วยให้ลองไปใช้กันแล้วกันนะคะโอเคก็ขอบคุณทุกคนมากที่คลิกเข้ามาชมคลิปนัตตี้นะคะหวังว่าคงจะชอบกันนะจ้าไงก็อย่าลืมติดตามแล้วก็พูดคุยกันได้ทางด้านของแฟนเพจนัตตี้พลอยนี้นะคะแล้วก็รวมไปถึงที่ IG นัตตี้11นะคะตอนนี้ก็ ไปเต้นกัน ผมพังหมดแล้ว